ก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นดราม่าไม่มีพักอยู่หลายวันสำหรับเรื่องราวของนักร้องดังแสตมป์อภิวัชร์ที่เจอกระแสสังคมตีกลับเรื่องที่แอบมีโลกสองใบและลามไปถึงการฟ้องร้องในชั้นศาลเรื่องนี้นะคะมีหลากหลายแง่มุมเพราะแต่ละฝั่งทั้งทางแสตมป์และทางคู่กรณีเองก็มีการเล่าเรื่องในมุมของตัวเองโดยระหว่างที่มีดราม่าดังกล่าวปะทุในโซเชียลจนชื่อของแสตมป์ติดแฮชแท็กบน X หรือ Twitter แบบข้ามวันข้ามคืนตอนนั้นเองค่ะทางหนุ่มแสตมป์แล้วก็ภรรยานิวเนี่ยได้เดินทางไปพักผ่อนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นและเผยว่างานที่รับไว้ก็ทยอยยกเลิกทั้งหมดหลายๆคนโดยเฉพาะทางด้านของแฟนคลับแฟนเพลงของแสตมป์อภิวัชร์เองก็กลัวว่าเจ้าตัวเนี่ยจะหมดอนาคตหรือเปล่าเพราะข่าวเช้ามันแรงซะเหลือเกินโดยข่าวนี้นะคะเป็นที่พูดถึงของคนทั้งประเทศจริงๆค่ะแต่ว่าล่าสุดปรากฏว่าหลังจากที่กระแสข่าวเงียบหายลงไปแล้วทางด้านของแสตมป์ก็ได้มาปรากฏตัวอีกครั้งในงานงานหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นการรับงานร้องเพลงและปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากที่เป็นประเด็นข่าวดราม่าสะเทือนวงการค่ะโดยทางด้านเพจ Facebook ของทางร้านได้มีการโพสต์ภาพของแสตมป์หวนร้องเพลงบนเวทีพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าแสตมป์อภิวัชร์ได้แต่ฝากความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้าภาพบรรยากาศฝากไว้ในความคิดทุกๆคนจะเห็นได้เลยนะคะว่าภาพดังกล่าวเนี่ยเจ้าตัวมีการยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขดูแฮปปี้มากขึ้นค่ะในส่วนของแฟนเพลงบรรยากาศคือคึกคักมากๆเลยนะคะมีการเข้ามาส่งกำลังใจให้กับพี่แสตมป์ในงานด้วยและงานนี้หลังจากที่มีการลงภาพบรรยากาศไปแล้วเนี่ยหลายๆคนเป็นชาวเน็ตแล้วก็แฟนเพลงทางบ้านก็ไม่พลาดเข้ามากดไลค์และส่วนใหญ่ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและบอกว่าขอโฟกัสที่งานเพลงของเขาละกันอย่างเช่นคอมเมนต์ที่ว่าคนเยอะใช้ได้เลยดีใจกับแตมด้วยนะน้องยังมีอนาคตรู้จักผิดรู้จักแก้ไขควรได้รับการอภัยยินดีด้วยขอบคุณทางร้านด้วยนะ love love บางก็คอมเมนต์ว่าอยากให้กลับมาเล่นคอนเสิร์ตอีกบ่อยๆนะคะขอให้สู้ต่อไปเรื่องงานมีพรสวรรค์มากแยกแยะประเด็นส่วนเรื่องครอบครัวขอให้แก้ไขปรับปรุงและรักษามันไว้เรื่องอื่นๆถ้าถูกคุกคามก็จงสู้ต่อค่ะไม่ควรมีใครถูกข่มขู่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองขอบคุณทางร้านที่ให้โอกาสและแยกแยะได้ในชีวิตทุกคนย่อมเคยมีสิ่งที่ผิดพลาดทั้งนั้นเพียงเพราะเขาเคยทำเรื่องที่ไม่ดีไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดีทุกคนย่อมต้องการโอกาสในการดำเนินชีวิตต่อไป บางก็เข้ามาคอมเมนต์เลยนะคะว่าเรื่องงานศิลปินคือเก่งมากๆ ชอบมากๆ เรื่องอื่นคือเรื่องส่วนตัวเราแยกแยะได้ รักแสตมป์ทำเพลงออกมาอีกเยอะๆ ไม่ว่าเรื่องส่วนตัวเขาจะเป็นยังไง แต่เขาก็ยังเป็นศิลปินที่เปี่ยมด้วยคุณภาพอยู่เสมอ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของคอมเมนต์จากชาวเน็ต แล้วก็แฟนคลับนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ อย่างที่เห็นเลยว่าส่วนใหญ่ก็ส่งกำลังใจให้กับศิลปินคนดังนั่นเองค่ะ ก็เอาเป็นว่าเรื่องราวดราม่าทั้งหมดทั้งมวลผ่านไปแล้วค่ะ หลังจากนี้ใครที่เป็นแฟนคลับของแสตมป์อภิวัชร์ก็ติดตามผลงานของเจ้าตัวกันต่อไปได้ เชื่อว่าจะมีออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอย่างแน่นอนค่ะ